สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสำนวนไทยใจชื่นชมค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูคำไทยใช้ให้ถูกนะคะ นักเรียนคิดว่าคำว่าเบญจเพส คำไหนที่เขียนถูกคะนักเรียน คำว่าเพศที่เป็นสอศาลาเป็นตัวสะกด หรือคำว่าเพศที่มีสอเสือเป็นตัวสะกดคะ ค่ะ เบญจเพส เป็นคำที่มีสอเสือเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำที่ถูกต้องนะคะนักเรียน เบญจเพสก็หมายถึง ยี่สิบห้า ค่ะ เช่น อายุถึงเบญจเพสนะคะ วัยเบญจเพสก็คือปีที่อายุย่าง ยี่สิบห้า ปีนั่นเองค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียน หนึ่ง บอกความหมายของสำนวนไทยได้ สอง ใช้สำนวนไทยได้ถูกต้อง และ สาม เห็นคุณค่าของการใช้สำนวนไทยให้ตรงความหมายค่ะ สำนวนไทยก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานนะคะ มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นั่นเองค่ะ เพื่อให้ผู้รับได้ไปตีความทำความเข้าใจด้วยตนเองค่ะ และสันนิษฐานว่านะคะ สำนวนนั้นมีอยู่ในภาษาพูดก่อนที่จะมีภาษาเขียนเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ สำนวนไทยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ เรามาดูประเภทที่หนึ่งนะคะ คือสำนวนที่เป็นสุภาษิตค่ะ คำสุภาษิตก็คือคำในภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารเชิงเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย มักมีความหมายในการตักเตือนหรือสั่งสอนในทางบวกนะคะ มีความหมายที่ดี คำสุภาษิตมักจะแต่งให้คล้องจองฟังแล้วระรื่นค่ะ เพื่อให้จดจำได้ง่ายและเกิดการใช้งานได้บ่อยนั่นเองค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็คือสำนวนที่เป็นคำพังเพย คำพังเพยก็คือคำพูดที่ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะสั่งสอนอะไรนะคะ ออกแนวพูดเปรียบเทียบว่าสถานการณ์นี้เป็นอย่างไร แต่คำพังเพยส่วนใหญ่ก็มักจะแฝงคติเตือนใจนะคะ ที่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้ค่ะ เราไปดูสำนวนไทยกันนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูมีตัวอย่างสำนวนไทยที่จะให้เด็กๆมาช่วยกันเติมคำให้เป็นสำนวนไทยที่สมบูรณ์นะคะ จากภาพนะคะนักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนดูภาพว่าภาพนี้น่าจะเป็นสำนวนไทยอะไรคะ และคุณครูก็มีคำมาให้นักเรียนนะคะคำที่กำหนดให้ก็มีคำว่าสีคำว่าให้และคำว่าฟัง นักเรียนคิดว่าภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยอะไรคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบดีกว่านะคะนักเรียน มีคำว่าสีแล้วคำต่อไปนักเรียนคิดว่าคำว่าอะไรคะ ซอนะคะต่อไปมีคำว่าให้คำที่หายไปก็คือคำว่าควายและก็มีฟังคำนี้ก็คือสีซอให้ควายฟังนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายของสีซอให้ควายฟังนะคะนักเรียน หมายถึงสั่งสอนแนะนำคนโง่มักไม่ได้ผลเสียเวลาเปล่านั่นเองค่ะ ต่อไปภาพต่อไปนักเรียนช่วยดูนะคะว่าคือภาพอะไร แล้วคุณครูกำหนดคำว่าอะไรมาให้บ้างคะ ค่ะคำที่คุณครูกำหนดมาให้ก็คือคำว่าช้างคำว่าทั้งคำว่าเอาคำว่าใบและคำว่าปิด นักเรียนคิดว่ารูปนี้น่าจะตรงกับสำนวนไทยอะไรคะ เรามาช่วยกันตอบดีกว่านะคะนักเรียน ช้างคำต่อไปก็คือคำว่าตายทั้ง ตัวเอาใบใบบัว ใบบัวมาทำอะไรคะ มาปิดนะคะค่ะสำนวนไทยอันนี้ก็คือช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายของคำเอ่อของช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนะคะก็คือหมายถึงความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่คนรู้ทั่วกันแล้วจะปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิดนั่นเองค่ะ ต่อไปดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าตรงกับสำนวนไทยอะไรดีคะดูคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คุณครูกำหนดคำว่างัวกับคำว่าล้อมมาให้ เรามาช่วยกันเติมคำที่หายไปดีกว่านะคะ มีคำว่างัวแล้วต่อไปก็ต้องคำว่า หาย ล้อม คอก สำนวนไทยอันนี้ก็คืองัวหายล้อมคอกนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของงัวหายล้อมคอกนะคะ งัวหายล้อมคอกหมายถึงของหายแล้วจึงเริ่มป้องกัน หรือเรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไขนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพนี้นักเรียนคิดว่าตรงกับสำนวนไทยอะไรคะ คุณครูกำหนดคำว่าเข็นกับคำว่าขึ้นมาให้ นักเรียนคิดว่าคำในช่องว่างจะเป็นคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบนะคะนักเรียน เข็น ครก ขึ้น ภูเขา ค่ะ สำนวนไทยอันนี้ก็คือเข็นครกขึ้นภูเขานะคะ เข็นครกขึ้นภูเขาก็หมายถึงการทำงานที่ยากลำบาก โดยต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทนอย่างมากนะคะ หรือบางทีก็เกินกำลังความสามารถของเรา หรือเกินสติปัญญาของตนนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะนักเรียน ดูจากภาพนักเรียนลองคิดดูนะคะว่าสำนวนไทยที่เกี่ยวกับภาพนี้คือสำนวนอะไรคะ คุณครูกำหนดคำว่าทำกับคำว่าบนมาให้ แล้วคำที่หายไปในช่องว่างจะมีคำว่าอะไรคะนักเรียน เอ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ คุณครูกำหนดคำว่าทำแล้วคำต่อไปคำว่าอะไรคะ นา บน หลัง คน ค่ะ สำนวนไทยก็คือทำนาบนหลังคนนั่นเองค่ะ ทำนาบนหลังคนก็หมายถึงการหาผลประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่นนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนคะจากตัวอย่างสำนวนไทยที่คุณคุณครูนำมาฝาก นักเรียนจะเห็นได้ว่าสำนวนไทยจะมีข้อคิดแฝงให้เราคิดนะคะว่าสำนวนนี้สอนเราเรื่องอะไรนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่านะคะนักเรียน สำนวนไทยก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมานะคะ มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายแอบแฝงอยู่ เพื่อให้ผู้รับได้ไปตีความและทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสำนวนไทย นักเรียนน่าจะผ่านตาหรือเคยเรียนผ่านมาแล้วหลายสำนวนนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ความหมาย ของสำนวนอื่นๆ นักเรียนก็สามารถไปสืบค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ